เฮ้ยควักธนูมายิงแน่เลยกูดูแล้วนะ5 ดาวยังเกรียนอีกอ้าวทำไมล่ะ ฮะ5 ดาวทำไมล่ะยศไหนก็เกรียนได้มาละยศไหนก็เกรียนได้มีอะไรบ้างล่ะนาย เอาไปไหนแล้ววะตัวนี้ ทำไม5 ดาวแล้วทำไม5 ดาวก็
Don't be dramatic, it's only some plastic. No one will love you if you're unattractive.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผม ตอนนี้นี่อยู่เซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผมนะเซิร์ฟเวอร์แท้นะครับอยากจะมาหาอะไรเล่นๆสนุกๆนะแต่ก็เพิ่งเห็นนะครับผมว่ามัน มีไอเทมอัปเดตมาก็เป็นเครื่องประดับแหละ มันก็ความสามารถก็เหมือนเดิมแต่แค่รูปร่างเปลี่ยนไป ก็ผมก็ไม่ได้อยากจะบอกว่ามันคือจุดเด่นอะไรมากมายนะเพราะว่ามันเคยมีมาแล้วไง แต่มันก็ ดีนะถ้าเกิดว่าเอามาเล่นนะถ้าเกิดว่าเอามาเล่นมายิงในห้องวางระเบิดหรือ deathmatch เดี๋ยวผมว่ามันก็ดีอยู่ เฮ้ยผมมาเราต้องมาลุยกันนะครับผมเราก็จะมาตบไก่กันเล่นๆนะ จะมาตบไก่กันนะ <laughs> ไม่รู้ว่า มาตบไก่หรือมาให้ไก่ตบนะ มาถึงก็ทีมผมก็จัดไปแล้วไงสุดยอดว่ะ จ้าเอเรียบร้อยครับผมไม่มีอะไรที่จะเหนือไปกว่าธนูของผมแล้ว นะ โอ้เรียบร้อย เฮ้ยเหี้ยบาเลตแม่งยิงกูเอา เอาถ้าตกใจเดี๋ยวแม่งบาเลตยิงไอ้เหี้ย ตกใจบาเลตนะครับ เฮ้ยมันไม่ธรรมดานี่หว่าเดี๋ยวพวกเนี้ยไอ้เหี้ยกูตายระเบิดอ่ะ เราจะต้องทำการเอา เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยอุ้ยเหี้ย จะถามว่าฝั่งนู้นนี่คือเฮ้ย หลังมึงปะเพื่อนเมื่อกี้หลังมึงปะ โอ้ยป๊อปอย่างแม่นดอกนี้กูว่าแล้วเช็คหน่อยมันต้องระวังนิดนึง โดยเฉพาะหัวตัวเองครับผมตอนนี้แม่งต้องโคตรระวังเลย Headshot Headshot สับสนนะจ๊ะ โอ้โห คือจะจบก็จบง่ายๆเลยใช่ไหมแบบว่ามันง่ายๆเลยนะแบบแบบ too easy เลย โอเค จะไปเราว่าเราจะไปทางเดิมผมว่าผมจะไปทางเดิมดีกว่า ธนูจ๋า จงสำแดงฤทธิ์ให้ฝั่งตรงข้ามเห็นที เพราะมันเปิดหัวกูไป2ทีแล้วโคตรเคืองบอกเลย โอ้โหแม่ง ไม่สามารถส่งพี่อ้วนบินได้ เฮ้ย เอาแล้วไปแล้วครับผม2ตัว โอเอซะด้วย โอ้โหเรียบร้อยง่ายๆ เฮ้ยเอ้าเพื่อนไอ้เหี้ยมึงเดินคู่กันมาเลยนะ โอ้ยโอ้ย headshot โอ้โหพี่แยกคู่แบบนี้ผมก็ยอมนี่ครับใกล้ๆด้วยนะ คืออยากจะบอกว่ามัน <laughs> มีธนูมันก็ดีนะท่านผู้ชมอึ๊บอึ๊บชึบ ผมแม่งปาระเบิดมาเลย มีธนูมันก็ดีนะแต่ถ้าดอกต่อ ส่งมึงบินก่อนเลยมา ไปแล้วออกเกมอย่างไวออกห้องอย่างไวครับทนไม่ไหวมีอาการหัวร้อน หัวร้อนแน่นอนนะผม ต้องมีหัวจุ่ม เมื่อกี้มึงยิงโกเมื่อกี้มึงยิงโก ตอนแรกจะเอาธนูยิงนะ ที่หยุดไปเนี่ย โอเคเกมก็ เฮ้ยไอ้เหี้ยดำดินได้เฉย เฮ้ย เฮ้ยดำดินได้ไงวะ เรียบร้อยครับ เกมจบอย่างว่องไวแน่นอน มาเพื่อนมาเราจัดการให้โอ้โห เดี๋ยวเราจัดการให้ไม่ได้เหรอ โหดนะผมว่าคนนี้โหดทีมเรามาลุยกันต่อครับผมตอนนี้ผมอยู่ห้องปืนพกแต่แม่งก็อยู่กันแค่2คนเอง ผมคิดว่าธนูของผมนี่มันเป็นสิ่งที่เหมาะนะครับผมเหมาะที่จะเกรียนนะผมว่ามัน เหมาะแหละแต่แม่งคนน้อยว่ะผมพยายามหาแล้วแม่งแต่แม่งคนน้อยจริง หนึ่งดาวฝั่งโน้นนี่คือเก็บไปโอ้ย บินเลยพี่ผมขอเอา จะขอ M7 ทีหนึ่งไม่ได้เหรอ ผมคิดว่า ได้ว่ะ <laughs> เฮ้ยได้ว่ะ เขาบอกว่าได้ว่ะไม่ใช่แม่งฟักธนูมา สวนคืนนะไม่เอานะ เฮ้ยควักธนูมายิงแน่เลยกูดูแล้วนะ 5ดาวยังเกรียนอีกอ้าวทำไมล่ะ ฮะ5ดาวทำไมล่ะยศไหนก็เกรียนได้มาละยศไหนก็เกรียนได้มีอะไรบ้างล่ะนาย เอาไปไหนแล้ววะตัวนี้ ทำไม5ดาวแล้วทำไม5ดาวก็เกรียนได้เว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย จังหวะนี้5ดาวปะทะ1ดาว เกรียนตรงไหนวะเฮียก็มันเป็นอาวุธป่ะวะมันกูซื้อมาน่ะ สวยงามพี่เรียบร้อย มันทำเป็นกดแข่งไอ้นี่ไม่ทำเป็นแบบกูลงแข่งไปได้แบบ โนอาวุธอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยมันปืนห้องปืนพกนะเว้ยมันก็ เล่นได้ทุกอย่างป่ะ <laughs> เดี๋ยวมันผมก็ไม่เข้าใจป่ะ เอาเป็นว่าผมมาเกียร์แล้วกัน ใจหนึ่งผมก็คิดอย่างเงี้ยแหละว่า อาวุธที่ผมใช้เนี่ยมันก็ เกียร์นะมันก็เป็นอาวุธที่เข้าขั้นโกงอะเม็ดเดียวตายอะไรเงี้ย โอเคจบ ไม่มีแล้วนะ กูอยู่กับ1เพชร2ตัว เย่เย่เย่ด้วยหนึ่งทีเย่5ดาวยังเกรียนอีกเย่ มันต้องปั่นมันต้องเล้าของเนี้ย <laughs> มันต้องปั่นไม่ปั่นไม่ได้เนี่ยใครจะไปรู้ว่า แมทคิวไปดิเอ้ยเฮีย เฮ้ยทำไม ทำไม มานะโอ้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  โอ้โหชิบหายละชิบหายละ ไม่ต้องไม่ต้องอุ้ยอุ้ย ดีนะยิงตายก่อนครับท่านผู้ชมถ้าไม่งั้นนี่ผมปลิวแน่นอนพี่แท็บโอ้โห <laughs> พี่แท็บ พี่แท็บ โอเค นายเรียกเราแท็บเราเสียใจมาก headshot ไปน้อง อยู่ไหนวะ เน่หมดเก็บหมด1ดาวมีหัวร้อน1ดาวมีหัวไหม้แน่นอนนี่อ่ะดูดิมันจะเป็นยังไง1ดาวจะเตะผมไหมแต่ผมว่าไม่น่าจะเตะ กูคิดผิดไปเองละเย่ตอนนี้ผมก็มาอยู่อีกห้องหนึ่งคนละห้องนะครับแต่ฝั่งตรงข้าม ผมดูมาเยโดมีธนูอยู่ ซึ่งค่อนข้างอันตรายเลยว่ะ บอกเลยอันตรายมาก เขาก็ยิงผมได้ ผมก็ยิงเขาได้เหมือนกัน ก็อยู่ที่จังหวะแล้วกันเนาะ แต่ตอนนี้นี่เอก็น่าจะเข้าเป็นที่เรียบร้อย เฮ้ยผมไม่น่ารีบยิงดอกระเบิดเลยว่ะ แน่ นายยิงพวกเราไม่ได้ ถึงนายจะมีธนูแบบเราก็ตาม ถึงนายจะมีธนูแบบเราก็ตาม จริงๆเนี่ยควรที่จะอยู่ฝั่งเดียวกันนะเพราะว่าเราจะได้ช่วยกันเกรียนนะ <laughs> แต่มันก็ คงไม่ดีหรอกมั้งมันจะแย่งกันยิงอะไรอย่างงี้ใกล้ๆเอาพอเฮ้ยมายาวเหรอ ลองนะเพื่อน เดี๋ยวจะแตกหมดเอา เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันไม่ยิงมันนะ เฮ้ยเหี้ย ที่ผายแล้วที่ผายแล้ว อุ้ยไม่ตายเหรอ โอ้โหชิบหายแล้วโอ้โห จัดการไปเพื่อนไป ผมยิงไม่โดนอ่ะยิงไม่โดนมากๆเลย ไอ้เหี้ยลนกูลน วางไหน มันต้องโดนมีดแล้วไหนเนี่ยอยู่ข้างบนนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอย่าพี่ อย่าพี่อย่า โอ้พี่ พี่อ้วนเรียบร้อยจัดไป จัดไปครับผม <laughs> แน่นอนว่า ตอนนี้เนี่ย คิดว่าน่าจะราบรื่นอยู่ แต่เมื่อกี้ผมเจอธนูกับธนูนี่คือลนมากยอมรับเลยแม่งลนจริงไอ้เหี้ย หรือว่ากูจะโดนยิงแทนว่าตอนนี้ ที่ผ่านแล้วเพื่อน เฮ้ย A หรือ B วะไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นนาน มองไม่เห็นวะไกลมาก เพื่อนอยู่ B เข้าไปล้อมล้อม เฮ้ยมันต้อง เอาวะเอาวะ แน่ ไปเพื่อนโก้เร็ว อีกวินหนึ่งเราก็จะชนะมึงจะตกใจอ่ะ <laughs> เอาไอ้เหี้ยเฮ้ยกู้ดิ เอ้า ชิบหายทันมั้ยน่ะ ตกใจแก๊สผมไอ้เหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งตกใจ มึงตกใจระเบิดแก๊สกูนะ กูอยากเกรียนทุกคนนั่นแหละ โอ้โหคนละดอกว่ะคนละดอกว่ะ <laughs> แลกกันไปครับผม คนละดอกกันเลยครับเมื่อกี้เฮดช็อตจบไปได้ด้วยดีไอ้เหี้ยแล้วมัน มึงมาอยู่กับกูมึงมากองกันตรงนี้มาเนี่ยกองอยู่ฝั่งเดียวกันไม่ได้เนี่ยเล่นเกรียนมาเยอะแล้วเดี๋ยวมาเล่นยิงบ้างดีกว่าเนาะ สักตาสองตา ตอนนี้ก็อยากยิงบ้างเหี้ยแม่งจริงๆก็ไม่ได้อยากยิงหรอกแม่ง ก็ปิดไอ้นี่ป่ะ ไอ้ปืนพกอ่ะปิดปืนพกอ่ะกูเสียดายมากเลย จัดไปเพื่อน เราจัดการให้นายแล้ว เดี๋ยวเรียกอาวุธก่อน เครื่องประดับพูดผิด เฮ้ยเพื่อนมึงเบียดทำควยแล้วน่ะ กูเบียดมันหรือมันเบียดกูวะละ แต่ผมก็จะช่วยยิงอะครับเมื่อกี้ผมหวังดี เฮ้ยเฮียตกใจเลยมึงจะยิงให้กูตกใจไหมวะ เฮ้ยเอาวะ อันนี้ของจริงว่ะสามเพชรทอง ฝั่งผมสุดยอดว่ะ จัดไปเพื่อนเพื่อนเข้ามาเร็ว ลูกซองผมมันยิงให้โดนไม่ได้หรอก <laughs> ลูกซองแบบให้มันยิงหัวโดนเป๊ะๆไม่ได้หรอกเมื่อกี้ ไปไหมเพื่อนเอาไม่มีใครมาเลยว่ะ โอ้ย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 เยอะเยอะ จะตายแล้วท่านเอ เฮ้ยโอ้โหมึงมาระเบิดอย่างนี้กูก็ยอมดิ ปาแก๊สไป โอ้ย จะตายแล้วเนี่ยอยู่ไหนหมด ไม่มีเหรอวะ ชิบหายแล้วเพื่อนช่วยผมหน่อย ผมจะเดทแล้วเลือดผมเหลือ39แล้ว ว่าเพื่อนเลือดเพื่อนเขาคงไม่ต่างกันหรอก <laughs> อ๋อบอกให้ผมดูตรงนี้ใช่ไหมโอเคจัดไปเพื่อนเอ้ย โอ้ยเฮียแม่ง ดีนะอยู่กับคนโหด ถ้าไม่อยู่กับคนโหดนี่ตายไปแล้วโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะเฝ้าท่านเอให้เพื่อนเนาะ มาต้องเฝ้าแล้วเพื่อนรอก่อน รอกูด้วยเดี๋ยวกูตาย กูตายเดี๋ยวกูอายเอ้ยสุดยอดว่ะคนนี้แม่ง ชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับไม่ทราบว่าคุณเล่นมานานแค่ไหนแล้วครับถึงได้ทำการเก่งขนาดนี้ครับผม เอาปืนมาปืนไป อ้าวชิบหายไม่ทันแต่ละคนก็เล่นแบบว่ายังไงก็คุมตำแหน่งดีนะไม่ใช่ว่าไม่คุมนะครับ แบบนี้มันก็ค่อนข้างอุ่นใจหน่อย1 เม็ดไปโอเคไม่มี assist เพื่อนโห นี่กูยิงแรงขนาดนั้นเลยเหรอ132นะเมื่อกี้เม็ดเดียวตายเลยไหม เอา เพื่อนหัวแตกครับ อ้าว ปาระเบิดเข้าไปแล้วโอ้มันไม่เข้าช่องหรือไงเนี่ย ตายเพื่อนจัดการได้ละไป นายไปกู้ได้เลย ตายแล้วเพื่อนจัดไป โอ้ที่หนึ่งของผมโหดจริงๆนะเฮ้ยสุดยอดว่ะไม่ธรรมดานะท่านโหดไปไหม <laughs> โอ้ต้องบอกว่าท่านนี่โหดกว่า ต้องบอกว่าเขาโหดกว่านะผมโอเคครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะผมหวังว่าจะรับชมกันแล้วสนุกนะผมก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้มีเกรียนแบบเต็ม limit เหมือนคลิปเก่าๆจริงๆก็อยากจะหาเกรียนแบบเต็ม limit นะแต่แบบไม่รู้จะเกรียนอะไรจริงๆก็อยากจะเอาไปเกรียนพวก49พวกห้องกดแข่งแต่ผมก็ไม่อยากใช้ตัวนี้เกรียนไงเพราะว่า มันก็คือแบบว่ามันก็เป็นแบบ clan ด้วยนะผมก็แบบ clan ของผมก็ไม่ใช่แบบว่า จะไปเกรียนมั่วซั่วอะไรอย่างงี้นะก็ไม่อยากเกรียนให้แบบว่ามาด่า clan เอาง่ายๆไม่อยากให้ใครมาด่า clan ผมนะ <laughs> ไม่อยากให้ใครมาด่าทลายนะ ครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมสำหรับคนที่เข้ามาดูกันใหม่ก็ฝากกดติดตามช่องเรากันด้วยเนาะแล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะผมขอบคุณที่รับชมมากๆครับ